วิธีได้ม้า Missouri Fox Trotter แบบฟรี ในภารกิจที่ 3 กับ Albert Mason กล่าวก็คือเราต้องทำภารกิจที่
Yeah.
1 ที่ 2 กับเมสันก่อนนะครับ
Ah!
ถึงจะมาทำภารกิจนี้ได้ เมื่อเจอเขาจะตัดเข้าสู่ cutscene แต่เราให้กดข้ามไปเลยนะครับ
Stay.
ไม่ต้องดู cutscene จบก็ได้
So, you're still alive.
Mr. Morgan!
โดย Albert Mason จะให้เราไปต้อน
Much appreciated, you know.
ม้ามาเพื่อให้เขาถ่ายรูป เราก็ขี่ม้าไปตรงจุดนั้นเลย เมื่อเจอม้า Missouri Fox ที่เราต้องการแล้วให้ทำการ
Yeah.
tracking
Go on now, Ollie.
ตามไปเลยนะครับผม ที่สำคัญคือระวังอย่าให้ tracking มันหลุด ถ้าเกิดหาก tracking หลุดก็ให้เรา tracking ใหม่
What's the hang? Come on.
เล็งดีๆนะครับ ระวัง tracking ผิดตัว ถ้า tracking ผิดตัวก็ tracking ใหม่
Come on, horses.
เมื่อ tracking ได้แล้วเราก็จะต้อนม้า Missouri Fox ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เมสันรอเราอยู่
Yeah.
โดยระวังอย่าให้ tracking หมดหลอดนะ ครับ
You want your likeness taken?
ถ้าหมดหลอดก็ต้อง tracking ใหม่
Go then. Yeah. Let's make you all famous. Yeah.
แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับผม เมื่อใกล้ถึงเมสัน
Yeah, yeah!
เราจะทำการ tracking ไว้ไม่ให้มันหมดหลอด ให้มันเต็มหลอดไว้เสมอนะครับ ก่อนที่เราจะ เข้าไปหาเมสัน
That's it.
เราจะทำการ tracking อีกรอบหนึ่งเพื่อให้หลอดมันเต็มขึ้นมาใหม่
Yes!
พอเข้า cutscene ให้กดข้ามไปเลยนะครับผม
You are a genius!
No.
เมื่อออกจาก cutscene ให้กดดู tracking
Now for a few final checks.
ว่ายังอยู่หรือเปล่า ถ้ายังอยู่ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ แล้วก็เรียกม้าของเรามา แต่ระวังอย่าวิ่งนะครับ
Don't mind me.
ถ้าวิ่ง tracking มันจะหมดเร็วมาก
I may be at this for some time.
เมื่อขึ้นม้าได้ก็ตามรอย tracking ไป แต่อย่าควบเร็วนะครับ ถ้าควบเร็ว tracking ก็หมดเร็วเหมือนกัน มันจะหลุดได้ ให้ควบตามรอยไปเรื่อยๆ อย่าเร็วมาก และคอยกด tracking ไปด้วย โดยเราต้องระวังอย่าไปเผลอกดปุ่ม RB นะครับ เพราะมันจะเป็นการยกเลิกการติดตาม ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนีหายนะครับผม ตราบใดที่เรายัง tracking ไม่หมดหลอด หลักการก็คือตามรอย tracking ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ พอมันใกล้จะหมดหลอดแล้วก็กดตามรอยใหม่ พยายามขี่ม้าให้อยู่ตามรอยไว้นะครับผม tracking มันจะได้ไม่หมดไว ขั้นตอนนี้มันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับผม ขึ้นอยู่กับโชค บางทีก็เจอไว บางทีก็เจอช้า อย่างในคลิปนี้ผมตามมาจนถึงสุดแมปเลยครับ เมื่อเราเจอม้า Missouri แล้วก็ไม่ต้องกด tracking แล้วนะครับผม เราก็คอยหาจังหวะเทียบข้าง เพื่อเตรียมกระโดดขึ้นม้า
Whoa, whoa.
เมื่อเรากระโดดขึ้นม้าได้แล้วต่อไปก็คือการปราบพยศ ถ้าม้ามันโยกไปทางขวาเราก็หักไปทางซ้าย ถ้าม้ามันโยกไปทางซ้ายเราก็หักไปทางขวา ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็หายพยศเอง เมื่อม้าหายพยศแล้วเราจะทำการให้อาหารม้า เพื่อให้ความผูกพันขึ้นมาหนึ่งระดับ และที่สำคัญคือเราห้ามลงจากม้าเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นบั๊ก พอเราลงจากม้าเสร็จ เราจะไม่สามารถกลับขึ้นไปบนม้าได้อีก เราจะต้องหาทางขี่ม้ากลับไปยังคอกให้ได้ เมื่อดูจากระยะทางตั้งแต่เริ่มภารกิจจนได้ม้า เป็นระยะทางไกลมาก แต่การจะพาม้ากลับไปเข้าคอกมันก็ไม่ง่าย เพราะบางทีมันก็มีอุปสรรคเยอะเหมือนกัน
Nice and easy. Easy.
ย้ำนะครับว่าห้ามลงจากม้าเด็ดขาดจนกว่าจะถึงคอก เมื่อเราพาม้า Missouri ของเราเข้าคอกได้แล้ว เราก็เลือกเป็นม้าตัวหลัก แล้วก็เดินออกมา ตอนนี้ม้า Missouri ก็เป็นของเราแล้วแต่ว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้
Hold up.
เพราะมันยังติดสถานะบั๊กอยู่ ให้เราออกจากเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่ เพียงเท่านี้ม้า Missouri ก็จะเป็นของเราโดยสมบูรณ์
Come on, girl. Good girl. Hey, you're okay, girl. Let's go.